สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Man United แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องพบกับเรื่องน่ากังวล หลังจากลุคชอแบ็กซ้ายคนเก่ง ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลัง เกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะทางด้านแอสตันวิลล่าได้ถึงถิ่นวิลล่าพาร์ค2-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยทางด้านเอริกเทนฮากนะครับได้ออกมาบอกเหตุผลว่าเป็นการเปลี่ยนตัวเพื่อป้องกันเอาไว้ก่อน และอดีตนักเตะเซาท์แฮมป์ตันจะถูกประเมินอาการอีกครั้งในสัปดาห์นี้ โดยหวังว่าแบ็กวัย 28 ปีจะกลับมาได้ในเกมออกไปเยือนลูตันทาวน์วันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ อย่างไรก็ตามหากลุคชอต้องพักจากอาการบาดเจ็บ ก็คาดว่าเอริกเทนฮากมี 3 แผนไว้รองรับ ตามการวิเคราะห์ของทางด้านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ โดยแผนที่ 1 นะครับก็คือใช้วิกตอร์ เรนเดรอฟ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ราฟาเอล วาราน และก็เดียโก้ ดาโล โยกทางด้านเดียโก้ ดาโลนี่มายืนในตำแหน่งแบ็กซ้าย ในเกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวิกตอร์ รินเดรอฟถูกส่งลงมาแทนที่ตำแหน่งของลุคชอ ขณะที่แฮร์รี่ แม็กไกวร์และราฟาเอล วารานยืนเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กส่วนดาโลยืนเป็นแบ็กขวา โดยหากลุคชอไม่สามารถจะลงเล่นได้ก็อาจทำให้เทนฮักต้องปรับแท็กติก โดยเอาวิกตอร์ รินเดรอฟไปยืนในตำแหน่งแบ็กขวา แล้วให้ทางด้านดาโลไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายอีกครั้ง หลังจากที่เคยทำหน้าที่นี้มาแล้วหลายหน แผนที่ 2 ครับก็คือทางด้านเดียโก้ ดาโลยืนขวา คู่เซนเตอร์ก็ยังเป็นทางด้านแฮร์รี่ แม็กไกวร์กับราฟาเอล วาราน ส่วนแบ็กซ้ายให้เป็นหน้าที่ของทางด้านอารอน แวนบิซาก้า ซึ่งหากอารอน แวนบิซาก้าหายเจ็บกลับมาทันเวลา ก็มีโอกาสที่จะโดนโยกไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแทนที่ของชอได้เหมือนกันขณะที่ดาโลก็กลับไปเล่นแบ็กขวาตามเดิม นักเตะวัย 26 ปีเคยทำหน้าที่แบ็กซ้ายให้กับแมนยูมาแล้ว อย่างในเกมที่เสมอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ 2-2 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา รวมถึงในปี 2022 เกมที่พบกับทางด้านลิเวอร์พูล แผนที่ 3 ครับใช้ทางด้านไทเรน มาเลเซีย แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ราฟาเอล วาราน และก็เดียโก้ ดาโล ไทเรน มาเลเซีย แบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวฮอลแลนด์พลาดลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตั้งแต่พรีซีซั่นจากการผ่าตัดที่หัวเข่ามา 2 รอบ หากมาเลเซียหายกลับมาได้ก็จะเป็นข่าวดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการมีตัวเลือกเพิ่มทางฝั่งซ้าย หรืออาจจะสลับกับทางด้านดาโลก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เปิดโฉมหน้านะครับคนที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจว่าเดียโก้ ดาโลจะประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ริโอ เฟอร์ดินานด์ครับได้ออกมาระบุนะครับว่าตอนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี้ไปคว้าตัวเดียโก้ ดาโลเข้าสู่ทีม เขามีความสงสัยในนักเตะกองหลังชาวโปรตุเกสคนนี้ แต่ทว่ามีหนึ่งคนครับที่ออกมาสนับสนุนดาโลอย่างเต็มที่ ดาโลถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้2-1 เป็นคนครอสนะครับให้กับทางด้านสกอตแม็กทูมิเน่นี่โหม่งเข้าไปครับ โดยนักเตะชาวโปรตุเกสคนนี้นี่ได้มีโอกาสลงเล่นภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากไปแล้วถึง 32 เกมในทุกการแข่งขัน ทำไป 2 ประตูแล้วก็ทำได้อีก 3 แอสซิสต์ครับ ย้ายมาจาก FC ปอร์โตนะครับในปี 2018 โดยตอนนั้นนี่ฝั่งของริโอ เฟอร์ดินานด์นะครับตั้งข้อสงสัยในตัวของเดียโก้ ดาโลครับผมจำได้ ผมสงสัยในตัวเขา ผมได้มีการพูดคุยกับคริสเตียโน โรนัลโดว่านักเตะคนนี้นี่ดีจริงหรือเปล่า แต่ว่าคริสเตียโน โรนัลโดครับได้ออกมาให้ความมั่นใจครับบอกว่านักเตะคนนี้เขาจะทำงานอย่างหนัก และเขาจะทำให้ตัวเองนี่กลายเป็นนักเตะที่ดีขึ้น และจะสามารถพัฒนาขึ้นได้ 100% แล้วสรุปสุดท้ายครับก็เห็นแล้วนะครับว่าทางด้านเดียโก้ ดาโลนี่ทำผลงานได้ดีขนาดไหน ดาโลเป็นนักเตะที่ทำงานหนักครับ โดยก่อนที่จะลงสนามพบกับทางด้านแอสตันวิลล่าเนี่ยทางริโอ เฟอร์ดินานด์ก็บอกนะครับว่าจริงๆแล้ว ในเรื่องของเกมรับนี่เดียโก้ ดาโลนี่น่าจะต้องพัฒนากว่านี้อีกหน่อย แต่ว่าพอเห็นเกมล่าสุดกับทางด้านวิลล่านี่ ริโอ เฟอร์ดินานด์ออกมายอมรับนะครับว่าโอ้เดียโก้ ดาโลนี่เรียกว่าเกมรับดีมากๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้เรื่องของลูกครอสครับ ถ้าหากครอสอย่างนี้นี่กองหน้าชอบครับ ดาโลนี่เคยโดนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับในหลายๆช่วงที่ผ่านมาถูกปล่อยไปอยู่กับเอซีมิลานด้วยในปี 2020 ถึงปี 2021 ครับรูปแบบของการยืมตัว เอริก เทนฮากก็ออกมาบอกนะครับว่าทุกๆคนเนี่ยสามารถที่ถูกตำหนิได้ แต่ว่าดาโลก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆครับสามารถที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ ผมรู้สึกพึงพอใจกับฟอร์มการเล่นของเขามากๆ อัตราต่อรองล่าสุดนะครับของกุนซือที่จะโดนปลดออกจากตำแหน่งครับ ปรากฏว่าตอนนี้เอริก เทนฮากสถานการณ์ดีขึ้นมาเยอะมากๆแล้วนะครับ เต็งหนึ่งครับเป็นปู่รอยฮัสซันนี่อยู่ที่ 1-3 นะครับแพ้ให้กับทางด้านเชลซีไปแบบน่าเจ็บใจจริงๆครับในช่วงท้ายเกม พอเชติโน่ครับกุนซือเชลซีครับอยู่ที่ 8-1 เดวิดมอยครับอยู่ที่ 10-1 แวงซองคอมพานีครับอยู่ที่ 12-1 ไม่มีใครโดนปลดเลยอยู่ที่ 16-1 ครับ และก็ค่อยเป็นทางด้านเอริก เทนฮากนะครับโอกาสโดนปลดดีอยู่ที่ 20-1 เท่ากันกับทางด้านนูโน่ เอสปริโต ซานโตนะครับหลังจากนั้นก็เป็นเอ็ดดี้ ฮาวครับกับทางด้านโรเบโต เดอซาบี้อยู่ที่ 25-1 เท่ากัน คอนเฟิร์มเป็นที่เรียบร้อยนะครับข่าวดีของแฟนปีศาจแดงครับเดอะเทเลกราฟรายงานข่าวว่าเซอร์จิม แรดคลิฟได้รับการอนุมัติจากพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในการเข้ามาซื้อหุ้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เซอร์จิม แรดคลิฟดีบรรลุข้อตกลงกับแมนยูในการเข้ามาซื้อหุ้นของสโมสรมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ 95% แต่ทุกอย่างยังไม่เสร็จสิ้นเป็นทางการ เพราะต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบก่อนอนุมัติ จนกระทั่งล่าสุดพรีเมียร์ลีกไฟเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การซื้อหุ้นของทางด้านเซอร์จิม แรดคลิฟในหนนี้จะรออีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้น ก่อนสมาคมฟุตบอลของอังกฤษจะให้การอนุมัติเป็นขั้นสุดท้าย หลังจากที่เขาได้รับการขยายเวลาปิดดีลซื้อหุ้นไปจนถึงสิ้นสุดสัปดาห์นี้ การอนุมัติของพรีเมียร์ลีกหมายความว่าการซื้อหุ้นของเซอร์จิมเสร็จสิ้นแบบไม่เป็นทางการแล้ว หลังจากเรื่องการซื้อขายหุ้นสโมสรยืดยาวมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2022 เซอร์จิมนี่ก็เตรียมจะนำเงินประมาณ 300 ล้านเหรียญนะครับมาลงทุนปรับปรุงสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดและก็ facility ต่างๆของสโมสร นอกจากนี้ยังมีเงื่อนไขยื่นซื้อหุ้นก่อนเป็นเวลานาน 1 เดือน หากตระกูลเกลเซอร์ตัดสินใจขายหุ้นคลาส B ในอนาคต ช่วงที่กำลังรอการอนุมัติจากพรีเมียร์ลีกเซอร์จิมก็ได้มีการพูดคุยกับสตาฟของสโมสร แฟนบอลและผู้ที่เกี่ยวข้องสำหรับการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเข้ามาบริหารแบบเต็มตัว ก็เป็นว่าเรียบร้อยสักทีนะครับในที่สุดจากนี้ไปเราก็จะได้ทีมบริหารชุดใหม่ครับภายใต้การนำของเซอร์จิม แรดคลิฟ หลังจากที่ทางด้านคอบบี้ไมนูนี่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่งผลต่อทางด้านเมสันเมาท์อย่างไม่ต้องสงสัยครับนักเตะที่เอริกเทนฮากไปดึงมาจากเชลซีแต่ว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บครับ ก็กำลังอยู่ในช่วงของการพักฟื้นนะครับเมสันเมาท์นี่คาดว่าจะได้มีโอกาสกลับมาลงสนามนะครับในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ การกลับมาของเมสันเมาท์คาดว่าคงจะไม่สามารถมายึดตำแหน่งตัวจริงได้ MEN นี่มีการระบุนะครับว่าเมสันเมาท์สามารถที่จะเล่นในตำแหน่งนักเตะหมายเลข 8 หรือบางครั้งเขาก็สามารถที่จะเล่นในตำแหน่งหมายเลข 10 ได้ นั่นก็หมายความว่าเขาจะสามารถมาเป็นนักเตะ rotation ของบรูโน่ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีนักเตะที่จะมาทดแทนบรูโน่ได้เลยก่อนหน้านี้เราก็คาดหวังในตัวของทางด้านดอนนี่แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาคงจะไม่ได้กลับมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกต่อไปแล้ว หลังจากที่แมนยูนี่ปล่อยเขายืมไปอยู่กับทางด้านไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็คาดว่าจะโดนปล่อยออกจากทีมในท้ายที่สุด ความสามารถของเมสันเมาท์ก็ สามารถที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกได้นะครับแต่ว่าคงจะไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อีกต่อไปแล้วครับคงจะเป็นได้แค่นักเตะ backup ของบรูโน่เฟอร์นันเดส ลงทุนไปตั้งเยอะนะครับตอนที่ไปซื้อมาจากทางด้านเชลซีแล้วก็ให้เสื้อหมายเลข 7 ซะด้วยครับแหมยังคงเป็นอาถรรพ์อยู่นะสำหรับเสื้อหมายเลข 7 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ และกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ